เมื่อเราเคี่ยวมาได้สักพักแล้วเนาะจนเขาเริ่มเดือดผุดๆๆแบบนี้แล้วนะ นี่เลยค่ะใบยี่หร่าเมื่อสักครู่นี้นะให้เพื่อนนำไปหั่นฝอยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำมาโรยใส่เลยนะคะแบบนี้ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะวันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำผัดพริกกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูที่อุ๋ยใช้วันนี้นะคะ600 กรัมค่ะ6 ขีดค่ะ พริกแกงค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นพริกแกงพริกทางใต้นะคะนี่ค่ะที่เขาเรียกว่าแกงพริกพริกแกงนะคะตัวนี้ค่ะ60 กรัมค่ะ กะปิค่ะ1 ช้อนนะคะ ใบยี่หร่าค่ะ ซึ่งใบยี่หร่าเนาะก็จะมีชื่อเรียกกันหลายชื่อมากเลยบางคนก็เรียกว่ากะเพราควายบางคนก็เรียกว่ายี่หร่าช้างเนาะแล้วแต่เลยเนาะทางภาคแต่ละภาคเรียกว่าอะไรกันเนาะส่วนเพื่อนๆนะคะคนไหนเรียกว่าอะไรสามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะเราจะได้มีชื่อเรียกได้หลายๆแบบนะคะ เขาจะมีลักษณะคือใบนะเขาจะคล้ายใบกระเพราแต่เขาจะต่างกันตรงที่ว่าเขาจะมีหยักข้างๆแบบนี้นะคะเป็นหยักเป็นแหลมข้างๆแบบนี้ บางครั้งเราก็จะเห็นใบที่ใหญ่กว่านี้นะคะแต่เนี่ยเป็นใบที่ปลูกเองใบไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะปกติเขาจะใหญ่กว่านี้เนาะนี่ถ้าเกิดใครเคยเห็นนะใบมะกรูดค่ะ นมสดค่ะ1 กระป๋องนะคะก็ปริมาณที่อุ๋ยใช้ก็ประมาณ140 กรัมเนาะตัวนี้อุ๋ยจะใช้เป็นกระทะนะคะต้มกระดูกหมูไปเลยค่ะ นี่ค่ะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ อุ๋ยจะใส่น้ำต้มสายชูลงไปค่ะประมาณนะคะ1 ช้อนค่ะใส่น้ำต้มสายชูค่ะจะทำให้หมูที่เราต้มนะคะเปื่อยนุ่มขึ้นค่ะ ใช้ไฟแรงในการต้มได้เลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อกระดูกหมูเราเดือดแล้วนะแล้วเขาก็จะมีฟองนะให้ช้อนฟองออกเลยค่ะ นี่นะคะอุ๋ยจะใช้ ไฟแรงในการต้มค่ะปริมาณน้ำนะอุ๋ยก็เอาแค่ท่วมกระดูกหมูก็พอไม่ต้องใส่เยอะเนาะ แล้วปิดฝาค่ะจะทำให้กระดูกหมูเรานะคะเปื่อยนุ่มเร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าน้ำเขา งวดแห้งแล้วเนาะกระดูกหมูของเรายังไม่ เปื่อยนะคะยังไม่นุ่มให้เติมน้ำค่ะ ผมจะใช้เป็นวิธีแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ปริมาณน้ำเยอะกว่าเขาจะงวดแห้งกว่าเขาจะนิ่มนะคะ เขาจะใช้เวลานานค่ะ และที่สำคัญนะ การทำด้วยวิธีแบบนี้ค่ะ จะทำให้หมูนะ ที่เขาโดนความร้อนกำลังพองตัวขึ้น เต็มที่แล้วเราใส่น้ำเย็นลงไป ก็จะทำให้เขาหดตัวค่ะ เหมือนเป็นการพองตัวและหดตัว มันจะทำให้หมูนะคะ นุ่มเร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ กระดูกหมูนะ ก็นุ่มแล้วค่ะ เราตักใส่ชามไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วตักน้ำไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลย ผมจะใส่นะคะ ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะ ประมาณเลย แล้วให้เปิดเป็นไฟกลางค่ะ ใส่เครื่องแกงไปเลยค่ะ กะปิค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราผัดจนเครื่องแกงเราหอมแล้วนะคะ เราใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ เพื่อให้เครื่องแกงนะ เข้าสู่เนื้อหมูก่อนนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ เราจะคั่วกระดูกหมูเราสักพักหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ ถึงจะเพิ่มความหอมเนาะ จะใส่น้ำปลาค่ะ เครื่องแกงเขามีความเค็มอยู่แล้วนะ จะใส่แค่ครึ่งช้อนพอนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ให้แค่ความหอมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสเค็มเนาะ 2ช้อนชาพอค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราได้รสชาติแล้วนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ พริกค่ะ ตกแต่งเนาะ พริกนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ แต่เราจะเพิ่มความน่ากินเนาะ หรือก็จะใส่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้รสชาติเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ใส่นี่เลยค่ะ นมสดลงไปเลยค่ะ หรือจะใส่ลงไปทั้งกระป๋องเลยนะ แบบนี้ นี่นะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟค่ะ ไฟกลางนะคะ มาทางอ่อนนะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเนาะ เราจะค่อยๆเคี่ยวค่ะ เพื่อให้ เครื่องนะ ซึมเข้าสู่กระดูกหมูของเรานะ กระดูกหมูเราจะได้อร่อยมีรสชาติเนาะ รสชาตินะคะก็จะออกเค็มนำเนาะ เพราะว่า แน่นอนเนาะ เมนูทางใต้เขาก็จะเป็นเค็มนำ แล้วก็ หวานจากนมสดนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ เมื่อเราเคี่ยวมาได้สักพักแล้วเนาะ จนเขาเริ่มเดือดผุดๆๆแบบนี้แล้วนะ นี่เลยค่ะ ใบยี่หร่าเมื่อสักครู่นี้นะ ให้เพื่อนนำไปหั่นไปฝอยแบบนี้เลยค่ะ เราก็นำมาโรยใส่เลยนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า สำหรับเมนูผัดพริกใบยี่หร่าของหวิก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ